ครับวันนี้ก็เป็น Epp3 นะครับก็วันที่หกเดือนเก้านะครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับตอนนี้ดูระดับน้ำครับ ก็มาดูที่เดิมนะครับ ก็มาดูได้สามวันนะครับก็เป็น Epp3 นะครับตอนนี้ เราจะดูไปเรื่อยนะครับว่าระดับน้ำจะเป็นไงบ้างครับ อันนี้ แม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสักนะครับ เราค่อยๆดูไปนะครับนี่ครับขึ้นไปแม่ทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ดูเรื่อยๆครับผม นี่เราจะมาวัดระดับน้ำครับ เมื่อวานนี้จะได้สาม อะไร ร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบจุดห้านะครับ ส่วนวันนี้นะครับดูนะครับได้อะไร เดี๋ยวเรามาวัดครับวันนี้พอดีมาวัดคนเดียวนะครับ ก็จะได้ ร้อยยี่สิบเก้านะครับตอนนี้ เหมือนลดเหมือนน้ำวันนี้จะลดลงมาครับ ลดลงมาก็ประมาณอะไร หนึ่งจุดห้าเซนนะครับวันนี้ ของวันที่หกนะครับ วันที่ห้าก็ ลดจากวันที่หกมานะครับ นี่เราไปดูแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตอนนี้ไหลมานะครับจากการไหลนะครับก็ จะไหลแรงพอสมควรนะครับ ก็จะมีเรือนักท่องเที่ยวด้วย ท่านี้ก็สามารถที่จะมา มาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยวแล้วส่วนมากจะมีชาวต่างชาติครับก็จะนั่งเรือนี่นะมาครับแต่ราคาก็ไม่ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองถามให้ครับเรื่องราคา ว่าราคาเท่าไหร่ก็เห็นนัก ท่องเที่ยวมาก็ประมาณสักสี่ห้าคนจะมีรถตู้เข้ามานะครับ เห็นขับประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงครับเรือก็จะแล่นไปประมาณหนึ่งชั่วโมง เราก็มานั่งเล่นสบายๆนะครับ เย็นๆอากาศเย็นๆก็จะมีคนจะมานั่งเล่นนะครับแถวๆนี้นะครับ แถวอยุธยาครับก็เชิญชวนมาเที่ยวได้นะครับตรงนี้ก็จะมีที่เข้าก็คือมีที่เข้าเล็กๆนะครับตรงนี้ นั่งเล่นลมเย็นๆได้นะครับ ให้มาประมาณสักห้าโมงเย็นขึ้นไปนะครับมันจะได้ไม่ร้อนนะครับถ้าเกิดเรามา ไวก็อากาศจะร้อนนะครับมาดูน้ำกันเลยนะครับ น้ำจะออกขุ่นๆครับดูครับ เทียบกับเมื่อวานนี้ดูแล้วน่าจะแรงกว่านะครับแต่น้ำจะลดลง หนึ่งจุดห้า เซน ยังไงวันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม